สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้ จะมาจับ จะมาคัดพ่อแม่พันธุ์ด้วงนะครับ หลังจากที่เข้าฝัก ได้สี่อาทิตย์ นะครับสี่อาทิตย์ก็จะเราก็จะได้พ่อแม่พันธุ์นะครับ ครับหลังจาก พ่อแม่พันธุ์ออกจากฝักด้วงนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะ มุดออกจากฝักนะครับเมื่อครบสี่อาทิตย์นะครับเพื่อนๆสี่อาทิตย์ แต่สำหรับใครที่ นะครับเข้าฝักด้วง นะครับได้สามอาทิตย์ก็สามารถ นะครับ คัดฝักออกมาแล้วแยกใส่กระมังได้นะครับสามอาทิตย์ครับ สามารถแกะออกมาเลยนะครับ ถ้ายังไม่ถึงสามอาทิตย์นะครับบางตัวเขาก็จะยัง ห่อตัวหรือม้วนตัวยังไม่เสร็จนะครับ แต่ถ้าเลยประมาณสามอาทิตย์แล้วก็จะเข้าฝักสมบูรณ์แล้วนะครับ เมื่อครบ สี่อาทิตย์ เราก็จะได้พ่อแม่พันธุ์อย่างนี้นะครับออกมานะครับ วันนี้ก็มาคัดแยกพ่อแม่พันธุ์นะครับ เพศผู้เพศเมียนะครับคัดแยกให้ชัดเจนนะครับ นี่ก็จะเป็นกระปุก พ่อแม่พันธุ์ของ เรานะครับ ก็จะแยกชัดเจนนะครับเขียนชัดเจนนะครับด้วงตัวเมีย ด้วงตัวผู้นะครับคัดแยกให้ชัดเจนนะครับเพื่อ ไม่ให้เขาผสมพันธุ์กันก่อนที่เราจะเลี้ยงนะครับ ถ้าไม่แยกนะครับ ถ้าไม่แยกพ่อแม่พันธุ์นะครับด้วง ที่ใส่ลงไปก็เขาก็จะผสมพันธุ์กันก็จะทำให้เกิดลูกด้วงก่อนเวลาอันควรนะครับ การคัดแยกนะครับ เราก็จะดูเพศยังไงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ด้วงเพศผู้นะครับงวงจะสั้นนะครับ ปลายงวงจะมีขนนะครับ สังเกตได้ปลายงวงเขาจะมีขนนะครับ นี่ครับเพศผู้นะครับ เพศผู้ดูง่ายนะครับ ปลายงวงจะมีขนนะครับ เพศผู้อีกแล้ว ส่วนเพศเมียนะครับ ความแตกต่าง นี่ครับงวงตรงนี้ จะยาวนะครับ สังเกตได้ว่าปลายงวงจะไม่มีขนนะครับ ปลายงวงจะยาว ยาวกว่าเพศผู้นะครับ ไม่มีขนนะครับ คัดแยกให้ชัดเจนนะครับ นี้พ่อแม่พันธุ์ของเราก็เริ่มเก็บนะครับ พอมีแบ่งให้เพื่อนอยู่บ้างนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีไม่เยอะครับ มีไม่เยอะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้ครับ ท่านไหนสนใจอยากเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีพ่อแม่พันธุ์ ด้วงสาคูนะครับ จำหน่ายให้เพื่อนนะครับ รอบนี้ก็มีไม่เยอะครับ ก็สามารถส่งได้ครับเพื่อน ใครก็โทรมาก่อนได้ก่อนนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับเพื่อนๆ ไม่ไม่ผมไม่ได้ทำเยอะนะครับ เพราะ การเลี้ยงก็เลี้ยงประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับ นี่ครับ เลี้ยงแค่เราทำไหวนะครับ แล้วก็ทดลองไปเรื่อยนะครับ ถ้าเพื่อนท่านไหนสนใจอยากเลี้ยงสามารถ โทรเข้ามาสอบถาม โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับ พ่อแม่พันธุ์ของเรา เริ่มทยอยออก ครับ มีไม่เยอะนะครับ เน้นย้ำว่ามีไม่เยอะนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ พ่อแม่พันธุ์ชุดนี้ เดี๋ยวท่านไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ สามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือเข้าไปติดตามในเพจ Facebook นะครับทรัพย์ไพฑูรย์ฟาร์มนะครับ ผมก็มี เพจนะครับใน Facebook ด้วยนะครับ ชื่อว่าทรัพย์ไพฑูรย์ฟาร์มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็พามาดู พ่อแม่พันธุ์นะครับเพิ่งออกนะครับ มาคัดแยกนะครับ เพศนะครับ มาคัดแยกเพศ เพื่อจะสามารถจัดส่งให้เพื่อนๆได้ นะครับ พ่อแม่พันธุ์มีไม่เยอะครับ มีไม่เยอะ สั่งก่อนได้ก่อนนะครับ สั่งช้าหมดอดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ เห็นคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเกษตรไทยภูด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้ ช่องเกษตรไทยภูได้นำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ